หลังจากที่ราคาของ Bitcoin ซึ่งเป็นยานแม่ของเหล่าสกุลเงินดิจิตอลได้กลับมายืนเหนือระดับราคา เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ก่อนการประชุม FOMC ที่มีเดิมพันสูงในวันพุธนี้ โดยผู้ซื้อขายได้เตรียมรับมือกับการแกว่งตัวของราคาอย่างรุนแรง เนื่องจาก Fed กำลังชั่งน้ำหนักอัตราเงินเฟ้อกับแรงกดดันจากทางทำเนียบขาวที่ให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยเครื่องมือ Fed Watch ของ ซี เอ็ม อี ได้แสดงให้เห็นว่ามีโอกาสสูงถึง เก้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่อัตราดอกเบี้ยจะยังคงเดิม ในขณะที่ตัวบ่งชี้ทางเทคนิคได้ชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มการทะลุระดับราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์ โดยภาษีศุลกากรและความเห็นของทรัมป์ได้แสดงให้เห็นว่าทำเนียบขาวได้ออกมาพูดชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับความจำเป็นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย แต่อย่างไรก็ตามเจอโรมพาเวลประธาน Fed ยังคงไม่แน่ใจและยึดมั่นในจุดยืนของเขา โดยพาเวลจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยอ้างอิงจากการคาดการณ์เศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว Fed จำเป็นต้องดูข้อมูลการจ้างงานที่ลดลงจริงเสียก่อนจึงจะดำเนินการได้ โดยอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Fed ที่เคยทำงานร่วมกับเขากล่าว และแม้ว่าจะมีความตึงเครียดระหว่างความต้องการทางการเมืองและความเป็นจริงทางเครื่องมือตัวชี้วัด Fed Watch แต่ในปัจจุบัน Fed Watch นั้นยังคงแสดงให้เห็นถึงฉันทามติอย่างล้นหลามโดยมีโอกาสอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ว่าอัตราดอกเบี้ยจะยังคงอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบ จุดพื้นฐาน basis point ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโจโรมพาเวลพร้อมที่จะรอจนกว่าจะถึงตอนนั้น นอกจากนี้ยังคงเน้นย้ำถึงความไม่สอดคล้องกันระหว่างความคาดหวังของตลาดและแรงกดดันทางการเมือง แต่ในทางกลับกันข้อมูลเงินเฟ้อที่คงที่ยังคงทำให้กระบวนการตัดสินใจของ Fed มีความซับซ้อนซึ่งจะเป็นหัวข้อสำคัญที่ต้องสังเกตในการประชุม FOMC ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ในการพัฒนาที่สำคัญแต่ไม่ได้รับการรายงานมากนัก Fed ได้ประกาศโครงการซื้อคืนธนบัตรรัฐบาลมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งจะช่วยรักษาตำแหน่งผู้ซื้อสุทธิไว้ได้อย่างมีประสิทธิผล และแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคในครั้งนี้ได้จำกัดผลตอบแทนระยะยาวแม้ว่าอัตราผลตอบแทนในระยะสั้นจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ทำให้เกิดพลวัตเส้นอัตราผลตอบแทนที่ซับซ้อน ซึ่งผู้ซื้อบิตคอยน์ยังคงต้องทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยแนวโน้มเศรษฐกิจยังคงไม่แน่นอนโดยปัจจุบันแบบจำลองความน่าจะเป็นของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้แสดงให้เห็นว่ามีโอกาสอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เศรษฐกิจจะหดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งดีขึ้นจากตัวเลข หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของสัปดาห์ที่แล้ว แต่ยังคงสูงอย่างน่าตกใจ ความไม่แน่นอนนี้ร่วมกับผลกระทบจากภาษีศุลกากรที่อาจจะเกิดขึ้นจากรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ได้ก่อให้เกิดความท้าทายสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงสูงอย่างเช่น Bitcoin และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพั พันเก้าร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าในระยะยาว Bitcoin นั้นอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอย่างฟิโบนัชชียังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญหากล่วงลงมาที่โซนระดับราคา แปดหมื่นสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ หากหลุดขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ สี่แสนสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากหลุดขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่จุด All Time High ที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ